ครับผมป๋อมนะครับ อ่าวันนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับ สินค้าจาก Shopee กันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ พอดีตัวนี้ผมซื้อ เป็น iPhone สองพันยี่สิบ ก็คือ iPhone SE สอง นะครับ ในปี สองพันยี่สิบ แต่มาซื้อเกือบกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เผอิญลูกสาวเขาอยากได้นะครับ ผมก็เออ แลกกันกับว่า ให้เขาช่วยดูแล ย่าก็คือแม่ของผม และซื้อตัวนี้ให้เขาเป็นของรางวัลที่เขาช่วยดูแล เพราะว่าผมต้องทำงานนะครับ โอเค พูดมากแล้ว เข้าประเด็นกันเลย ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาหัก คอยค่าส่งอะไรแล้วก็ประมาณ หมื่นสองพัน เท่าไหร่นะ
หมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบสี่บาท
หมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ ยังไม่ได้แกะกล่องนะ <coughs> เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกัน ว่าเป็นยังไงนะครับ เครื่องศูนย์ เครื่องศูนย์ไทยประกันครบนะครับ อ่า ตัวนี้เขาบอกผมว่าเป็น New Box นะ ไม่มีอะแดปเตอร์ชาร์จ เดี๋ยวเป็นยังไงมาลองดูกันนะครับ ถ้าแกะออกมาเป็นลูกอมก็ ฮาครับ ผมบอกได้เลยว่าฮาครับ เพราะจ่ายเงินไปแล้ว โอ้โห iPhone หนังเหนียว ลูกสาวอยู่ข้างๆก็ลุ้นนะครับ ว่าเป็น iPhone หรือเปล่า อ่า โอ้โห ซื้อโทรศัพท์เขาเครื่องหมื่นกว่านะครับ ใส่กล่องมาโหดมากครับ ห่อมาก็โหดมากนะ นี่เป็น นี่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็เป็นจากร้านเขานะครับ ขออนุญาตเก็บก่อน อันนี้ครับ เขาก็เห็นไหมครับ ซีลยังไม่ได้โดนเปิดนะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกัน เดี๋ยวผมจะให้ลูกสาวเปิดดีกว่าเนาะ เพราะเขาเป็นเจ้าของเขาจะได้ จำนาทีตรงนี้ไปนะครับ ลูกสาวผมเขาไม่กล้าแกะเขามือสั่นครับ ผมก็แกะเองนะ ง่ายๆครับ เป็นสีขาวนะ ลูกสาวผมก็อยากได้สีขาว เนี่ยครับ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับ iPhone นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ เดี๋ยวผมจะเทียบอ๋อเดี๋ยวนะก็ไม่มีอะไรให้นะครับ ก็เป็น New Box ก็เนี่ยครับ เป็นสายชาร์จ หูฟังก็ไม่มีให้ อะแดปเตอร์ก็ไม่มีให้นะครับ เพราะเป็น New Box นะครับ ก็ iPhone เนี่ย ไม่น่าซื้อครับ แม่งแพงด้วย แล้วก็ไม่แถมอะไรมาเลยนะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะสีขาวนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็ได้จาก Shopee มาประมาณนั่นแหละครับ สองหมื่นต้นๆนะครับ จากถ้าเราไปซื้อที่ อ่า iStudio หรือว่า Apple Official หรือว่า Banana ก็ หมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ ก็ถูกไปประมาณ สี่พัน กว่าบาทเนาะ หรือเกือบ สี่พัน นี่แหละ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ว่าสำหรับจะซื้อ iPhone ก็ลองหาดูใน Shopee ช่วงจังหวะเขา flash sale หรือว่าเขาลดก็จะได้สินค้าคุณภาพราคาถูกไปสักหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นผมเทียบให้ดูนะ ตัวนี้เป็น iPhone เอส อี ยี่สิบ เนาะ อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็น iPhone สิบเอ็ด ครับ ที่เคยรีวิวไปแล้วเนาะ อ่า ให้ดูความใหญ่ ตัวนี้เป็น iPhone เจ็ด Plus นะครับ เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไล่ลำดับดูนะครับ ให้ดูความเล็กความใหญ่ความหนาความบางเนาะ